สวัสดีครับทุกคนครับ Ohm-in Kitchen นะครับผม วันนี้จะมาทำแกงปลาช่อนนาใส่ก้านตูนนะครับผม จะเป็นหน้าตาจะใดนะครับผม ก็อยากมาดูกันนะฮะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมทำคลิปทำอาหารต่อไปนะครับ เพื่อคนเหนือของเขาต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดนะครับในการเนี่ยเมนูของวันนี้นะครับ นั่นก็คือปลาช่อนนานะครับ แกงใส่ตูนนะครับ ก้านตูนอ่าแกงส้มนะครับผมจะเป็นสไตล์เหนือๆนะครับ ก็วิธีการทำตูนนะครับผมผมก็จะใช้มือหลอกแล้วก็ใช้มือหักนะครับผมอ่ามือหักเอานะครับ เพราะว่ามันจะเขาว่ามันจะมี texture ในการกินนะอร่อยกว่าใช้มีดนะครับ ลองดูนะครับ เทคนิคของผม สูตรน้ำพริกนะครับบ่ยากเลย เกลือ เอาเกลือเข้าลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับผม แล้วก็พริกนะครับผม ถ้ามักเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ ขาดบ่ได้เลย แล้วก็แหมตัวนึงนะครับ ผมลองจะใส่ตัวเคยนะครับ คล้ายๆกะปิเนี่ย จริงๆเราใส่กะปิเข้าไปได้นะครับ นิดหน่อยนะฮะ อันนี้ผมได้มาจากตรังนะครับ ที่ไปแอลมานะครับ อีกอย่างที่ขาดบ่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือหัวขมิ้นนะครับ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยแม่ผมชอบเอามาตาตอนโดนยุงกัดนะครับ อันนี้เอาใส่เข้าไปเนี่ยจะตัดคาวของปลาได้ดีขนาดนักนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียด อ่า ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่น้ำบ่ต้องเยอะเท่าใดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวตะไคร้ไว้สักหัวนะครับ ดับคาว น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ตามด้วยน้ำพริกนะครับ น้ำพริกที่เราโขลกไว้ครับ รอเดือดสักพักแล้วก็เอาตูนลงนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็เอาทยอยเอาตูนลงไปเลยนะครับผม ตูนลงไปได้เลยนะครับผม เพราะว่าต้องเราต้องแกงให้ตูนเปื่อยก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาปลาใส่นะครับ พอตูนใกล้จะเปื่อยนะครับ ใส่มะเขือเทศพันโขบลงไปนะครับ แล้วก็โตยด้วยปลาช่อนนานะครับผม อันนี้เราใส่เข้าไปเลยนะฮะ แล้วเราบ่ต้องกลนนะครับผม อันปลามันจะคาวนะครับ ปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวปลามันจะสุกคนเดียวนะครับ พอปลาเริ่มใกล้สุกแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับผม อ่า แล้วก็ยังบ่สุดท้ายแต่นะครับ ผมชอบเปรี้ยวๆนะฮะ ผมก็จะใส่ยอดมะขาม จริงๆเขาจะใส่ผักส้มปล่อยนะครับ แต่ว่าในกรุงเทพหาบ่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟแล้วนะครับ มีตัวหนึ่งฮะ นี่คือส้มมะขูดนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ มันจะยังให้รสชาติมันเปรี้ยวขึ้นนะครับผม บีบสูงๆนะครับ อันคิวผิวมะกรูดมันจะลงนะฮะ อืม ส้มเมาะ ลำแหมเมาะ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ อย่าลืม ซับสไครบ์ ให้ตัวนะครับ พร้อมกับสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ